ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพัฒนาการตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ ระดับ ScQA ของโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคมด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าทับเก้า หมู่ สอง ตำบลศรีมงคล อำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบัน โรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ชั้นเรียนละหนึ่งห้อง เปิดสายการเรียนวิทย์คณิต มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบสาม คน ภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการคำสิงห์ภูเยี่ยมจิต และท่านรองผู้อำนวยการสิรินันท์อุดมสิริไพศาล โรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม ขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนสู่มาตรฐานสากล
ปรับโครงสร้างหลักสูตรให้เทียบเคียงกับการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยการจัดการเรียนรู้ ไอ เอส Independent Study สอง ลักษณะคือจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม สอง รายวิชา ได้แก่ รายวิชาการศึกษาค้นคว้าองค์ความรู้ กับรายวิชาสื่อสารและการนำเสนอ และจัดเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์โดยจัดกิจกรรมการนำองค์ความรู้ไปใช้บริการสังคม
เพื่อเข้าสู่การประเมินตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ โรงเรียนมีการดำเนินการดังนี้ หมวด หนึ่ง การนำองค์กร จุดแข็งของโรงเรียน บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการวางแผน การจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรสถานศึกษา แผนพัฒนาการศึกษา ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ซึ่งได้รับการยอมรับจากชุมชนและองค์กรภายนอกโอกาสในการปรับปรุงของโรงเรียน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายพัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครอง ชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลศรีมงคล รวมทั้งโรงเรียนในสหวิทยาเขตไผ่สัมพันธ์ เป็นเครือข่ายที่พร้อมให้คำแนะนำ เสนอแนะ ช่วยเหลือ ให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หมวด สอง กลยุทธ์ จุดแข็งของโรงเรียน หนึ่ง มีการกำหนดกลยุทธ์วางเป้าประสงค์ที่ชัดเจน เป็นไปได้ เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน โดยใช้งูเหลือมโมเดลมาขับเคลื่อนในการพัฒนาระบบ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สอง โรงเรียนจัดโครงสร้างกระบวนการทำงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีที่กำหนดไว้ โอกาสในการปรับปรุงของโรงเรียน โรงเรียนได้รับการสมทบทุนงบประมาณทั้งจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีมงคลและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ในการจัดซื้อสื่อวัสดุอุปกรณ์สำหรับการจัดการเรียนการสอนซึ่งเพิ่มโอกาสในการดำเนินงานตามกลยุทธ์ที่วางไว้ให้บรรลุผลได้หมวด สาม นักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจุดแข็งของโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนมีช่องทางการติดต่อสอบถามข้อมูลของนักเรียนอย่างเป็นระบบเช่น Facebook ไลน์ หรือผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม ดับเบิลยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เป็นช่องทางในการสำรวจความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีต่อการบริหารจัดการของโรงเรียน สอง โรงเรียนศรีมงคลวิทยาคมจัดกิจกรรมที่เน้นการมีส่วนร่วมและเสริมสร้างความสัมพันธ์ความรักและความผูกพันของบุคลากรของโรงเรียนกับนักเรียนและชุมชนโอกาสในการปรับปรุงของโรงเรียนนักเรียนที่มาเรียนกับโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นคนในท้องถิ่นมีบ้านใกล้โรงเรียนทำให้การติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองสามารถทำได้อย่างรวดเร็วส่งผลให้การแก้ไขปัญหาทางการเรียนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นหมวด สี่ การวัด การวิเคราะห์ และการจัดการความรู้ จุดแข็งของโรงเรียน หนึ่ง มีการติดตามประเมินผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกเดือน มีบุคลากรที่รับผิดชอบงานบัญชี การเงิน การพัสดุ และการควบคุมภายในที่มีความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการติดตามตรวจสอบ การบริหารงาน บัญชี การเงิน และพัสดุอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ผู้ปกครอง เครือข่ายศิษย์เก่า ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เห็นความสำคัญของการศึกษา จึงได้ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เป็นอย่างดี สาม โรงเรียนมีการเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จัดระบบข้อมูลและสารสนเทศไว้ในเว็บไซต์ของโรงเรียน นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ เช่น ระบบงานทะเบียน วัดผล ได้บันทึกข้อมูลประวัตินักเรียน และผลการเรียนของนักเรียนโดยใช้ระบบ เอส จี เอส โอกาสในการปรับปรุงของโรงเรียน บุคลากรโรงเรียนมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน เข้าใจธรรมชาติของผู้เรียน คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล พัฒนาผู้เรียนให้มีความพร้อมในการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพต่อไปได้ หมวด ห้า บุคลากร จุดแข็งของโรงเรียน มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารเป็น ห้า กลุ่มงาน สอง จัดการเรียนการสอนตรงตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเทียบเคียงมาตรฐานสากล สาม ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร สี่ มีการพัฒนาครูและบุคลากรใหม่อย่างสม่ำเสมอ ห้า ส่งเสริมการศึกษาดูงานเพื่อการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ หก สนับสนุนบุคลากรในการพัฒนาความรู้โดยส่งเสริมการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นและส่งเสริมการปรับวิทยาฐานะ โอกาสในการปรับปรุงของโรงเรียน
บุคลากรของโรงเรียนมีการโยกย้ายบ่อยครั้งส่งผลให้
กระทบต่อการจัดการเรียนการสอนจำเป็นต้องขอการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเร่งรัดให้สำนักงานเขตพื้นที่บรรจุแต่งตั้งบุคลากรเข้ามาทดแทนหมวด หก การปฏิบัติการจุดแข็งของโรงเรียน หนึ่ง การบริหารจัดการงานด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการงูเหลือมโมเดลทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆเช่นการประกวดหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมเรื่องการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาต้นกล้ามะขามหวานต้นกล้าคุณธรรมต้นกล้าสุจริตโดยการนำรูปแบบงูเหลือมโมเดลสู่การปฏิบัติเป็นต้น สอง โรงเรียนมีแผนการปฏิบัติการการทำงานทำให้โรงเรียนมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและสามารถพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพโอกาสในการปรับปรุงของโรงเรียนโรงเรียนมีกระบวนการทำงานที่ชัดเจนบุคลากรทุกคนเข้าใจและปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ระเบียบกฎหมายได้อย่างเป็นรูปธรรมอีกทั้งได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่องส่งผลให้การปฏิบัติงานของโรงเรียนมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลยิ่งขึ้น
หมวด เจ็ด ผลลัพธ์จากการจัดการศึกษาของโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มีผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนจบการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อจบการศึกษา นักเรียนสามารถเข้าเรียนในระดับที่สูงขึ้นตามความสามารถของตนเอง ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรักความสามัคคีในการปฏิบัติงาน ผู้บริหารให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ให้คำแนะนำ ให้กำลังใจส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีการพัฒนาตนเอง ส่งเสริมการขอมีเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ครูเป็นครูมืออาชีพ โรงเรียนใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า ตามระเบียบการใช้เงิน โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีบรรยากาศสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ น่าอยู่ น่าเรียน ปลอดภัย โรงเรียนดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลเป็นเครื่องบ่งชี้ความสำเร็จ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาภาคีดีเด่น ในการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมและจิตอาสา ตามโครงการกล้าแผ่นดินด้วยพลังบวร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม สอง โรงเรียนผ่านการคัดเลือกโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ สาม โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โรงเรียนศรีมงคลวิทยาคมขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ